รถติดขนาดไหน ดูเอาครับท่านผู้ชม โอ้โหเราก็นึกว่ารถติดอะไร ที่ไหนได้ติดด่าน ดูเอาครับท่านผู้ชม เพจ สมาคมนักรบด่านเถื่อนช่วยแชร์ไปด้วย ว่าไงครับตรวจใบขับขี่เพื่อ
ใบขับขี่หน่อย
ทำไมต้องดู
คุณมีใบขับขี่ไหม
มันมีการขับรถของบริษัทเห็นไหมรถบริษัทนี่
รถบริษัทและใบขับขี่อยู่ไหนผมเป็นเจ้าหน้าที่
มันมีแจ้งเหตุแจ้งเหตุก่อน
เป็นเจ้าหน้าที่
เป็นเจ้าหน้าที่แล้วทำไมต้องตรวจ
พนักงานจราจรเอ้าผมมีอำนาจตรวจใบขับขี่ไหม
มีอำนาจตรวจขนาดไหน
เอ้ารถคุณขับรถใหญ่คุณมีใบขับขี่ไหม
มันต้องมีดิขับรถใหญ่บริษัทรถใหญ่โตไม่ใช่บริษัทเล็กๆมันมีแต่ผมยังไม่แสดงถามว่าแจ้งเหตุก่อนที่คุณจะดู
ไหนอะ เอ้า
ถามว่าใครอนุญาตคุณตั้งด่านด่านมันถูกต้องไหม
ไปดูครับเชิญครับ
เดี๋ยวผมไปดูก่อน ดูนะครับ เจ้าหน้าที่ตั้งด่าน ก่อความรำคาญให้กับ การสัญจรของรถ ที่สัญจรไปมา วันนี้ได้มาพบเจอ น่าจะเป็นที่เดิมๆที่ซ้ำซากที่ประชาชนเคยร้องเรียนมา อยู่ๆเรียกขอดูใบขับขี่ ขับรถมาดีๆนะเป็นไง ดู มีทุกมุมครับ ซ้ายขวา เลียบมอเตอร์เวย์ ไม่รู้มีเหตุอะไรถึงได้ขอดูใบขับขี่ มันมีเหตุไหมที่ต้องขอดูใบขับขี่ เนี่ย ดูยืนทีละคนละมุมเลย มันด่านอะไรครับเนี่ย จุดอะไรครับเนี่ย อันนี้กล้องเดี๋ยวผมขอ ดำเนินการรายงานไปยัง เพจนักรบด่านเถื่อนสรรสร้างสังคมก่อน นี่คืออะไร เนี่ยมันคืออะไรครับเนี่ย เนี่ย สองนายยืนอยู่นี่ลักกวยว่างอยู่นี่ ตั้งอยู่นี่ อันนี้เป็นทางโค้งเข้ามา ทางโค้งเข้ามา สองนายยืนอยู่นี่ มีหนึ่งนายสองนายปฏิบัติหน้าที่อยู่ สี่นาย แล้วก็ ห้านายหกนาย เจ็ดนายครับนี่ ขออนุญาตครับ เนี่ย ใครแคปหน้าจอแคปไปหน่อยครับ พอดีผมเอาโทรศัพท์มาเครื่องเดียว เนี่ย ผมมานึกว่ารถติดเกิดอะไรขึ้นนึกว่าเกิดอุบัติเหตุ อ้าว ขับรถมาดีๆมาขอดูใบญาติใบขับขี่ ว่ามันมีเหตุจำเป็นที่จะต้องดูใบขับขี่ขนาดนั้นเลยเหรอ ขับรถบริษัทนะไม่ใช่ขับรถ ที่จะเกิดอุบัติเหตุ เนี่ย รถติดขนาดไหนเมื่อกี้รถติดยาวยันนู่นเลย เนี่ยเมื่อกี้รถติดยาวไปนู่นเลยนี่โล่งแล้ว ผมมาไลฟ์สดโล่งเลย การเอาสิ่งของกีดมาตั้งขวางทางเนี่ย มันถูกต้องแล้วเหรอมาตราใดมาตราใด คุณกำลังละเมิดสิทธิประชาชนหรือไม่ นะ เอาขับรถมาดีๆมาให้เขาเรียกเป่า มันไม่ได้มีเหตุที่จะเกิดขึ้นเกิดอุบัติเหตุสักหน่อย นี่รถประจำการนะ เป็นรถของ ส่วนบุคคลครับ ไม่ได้รถเจ้าหน้าที่ แต่ป้าย68โอเคไม่มีปัญหา เป็นรถของเจ้าหน้าที่แน่นอนมาจอดอยู่หน้ามุมนี้ ใครเป็นผู้ควบคุมครับเดี๋ยวผมไปดูป้ายอีกทีหนึ่ง เนี่ยมีแค่นี้ครับ ดูเอาครับ ร้อยตำรวจเอกกิตติศักดิ์ ชาววีรประชากุล เบอร์โทร 097 265 31 3641 เนี่ย แคปหน้าจอได้แคปให้หน่อยครับ แล้วนี่อะไรครับเนี่ยตั้งอยู่เนี่ย แล้วตั้งขวางถนนเนี่ยมันมีเหตุอะไรที่จะต้องเอากลวยตั้งขวางถนนเนี่ย ได้ขออนุญาตกรมทางหรือยังครับ จุดนี้เป็นจุดเดิมๆนะแต่ผมมาไม่เคยเจอ เพิ่งมาได้เจอเนี่ย แชร์ไปครับแชร์ไปเข้าสมาคม ให้ถึงสมาคมให้ถึงป่าเกรียงไกรไทยอ่อนว่าเป็นยังไง ให้ท่านดูเอา ผมนักรบด่านเถื่อนสรรสร้างสังคมหมายเลขที่57ลีโอเสือร้าย ดูการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ฮะอ้าว เขาขับรถมาดีๆนะเรียกเขาเป่า ขอดูใบอนุญาต มันเป็นไปได้ยังไงตำรวจ เมืองไทย ไม่ได้ดูเลยลักษณะรถเขาแบบไหน รถเขาเป็นยังไง อยู่ๆขอดูใบขับขี่ทั้งนั้นน่ะ ขอดูใบขับขี่ใบอนุญาตต้องมีเหตุ ว่ามันต้องมีเหตุอะไรมั่งที่จะขอดูใบขับขี่ใบอนุญาตไม่ให้ทำตามอำเภอใจ ใช่คุณเป็นตำรวจคุณมีหน้าที่ แต่คุณนะทำตามถูกกฎหมายหรือเปล่า เนี่ยการเอากลวยเอาสิ่งของมาตั้งขวางถนนเนี่ย มันเป็นเหตุยังไงพรบ มาตรา38 39ก็บัญญัติไว้ถูก อยู่แล้วเจ้าหน้าที่ก็น่าจะรู้เอง เป็นตำรวจต้องรู้กฎหมาย แต่ใช้กฎหมายกดขี่ข่มเหงกับประชาชนมันไม่ถูกเรื่องถูกราว เนี่ย ผมมารถติดยาวเลยผมนึกว่าเกิดอุบัติเหตุ ตายประเทศไทย เนี่ย มีการถือกระบองถือกระบอกเป่าด้วยนะ ขับรถประชาชนขับรถมาดีๆมาขอ ประชาชนเป่าเนี่ย มีเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติ อยู่บนถนนนี้5 นาย แล้วก็นั่ง1 นาย แล้วก็มีประชาชนนั่งรออยู่ผมไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น น่าจะเป็นคนขับรถเทรลเลอร์คันนู้นเพราะผมไปจอดอยู่โน่น อยู่นี่2 นายคืออะไรครับ อันนี้ก็เรียกว่ายืนหลักแล้วครับเนี่ย ชัดเจนไหมครับเนี่ย เนี่ยผมสงสัยเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย โอ้ ก้าวล้ำขนาดนี้เลยเหรอ แต่เหมือนจะมีไฟนะ สุดยอด แต่ผมไม่ได้ไปกล่าวหาว่ากล้องใช้ได้หรือใช้ไม่ได้นะ แค่สงสัย เนี่ย และดูตัวนี้ครับเนี่ย มีกล้อง เนี่ยมีกล้องครับมีกล้อง มีกล้องและนี่เสียบกับอะไรเนี่ย มันเป็น เรียกอะไรนะ แผงโซลาร์เซลล์เหรอ แผงโซลาร์เซลล์ที่ว่าไม่ต้องใช้ไฟแบตเตอรี่ใดๆทั้งสิ้น ใช่ไหม เนี่ยดูเอาครับ เอากลวยตั้งขวางกีดขวางถนนอย่างนี้ มันคืออะไรครับ แค่ผมสงสัยว่าผมขับรถมาดีๆขอดูใบขับขี่นะมันคืออะไรครับ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะพอดีผมไม่ได้อ่าน ว่าทำไมมันมืดพอดีผมใส่แว่นอยู่ ถอดแว่นออกแล้ว เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าคนไหนคือผู้ควบคุมเป็นไงรถมาเนี่ยเหยียบกลวยออกแล้วเนี่ย รถมาเหยียบกลวยทิ้งแล้วเนี่ย เพราะว่ากลวยตั้งขวางถนนนะ ถ้ามีรถบางฝุ่นใหญ่ๆมาเนี่ยผมว่ากวาดกลวยออกหมดอะ เนี่ย ดูการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ไป คือนี่เหรอสิ่งที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหรือหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ ผม ไม่เห็นผู้ควบคุมนะเพราะว่า เขาไม่ได้แสดงตัว ว่าเป็นผู้ควบคุม ผมมีเวลาผมจะอยู่ยันด่านเลิกด่านแตกเนี่ย กลวยเกยมีแค่นี้ เอาดูเอาครับ ไม่มีอะไรสักอย่างอยู่นะ ป้ายแจ้งเตือนไม่มี เป็นตรงนี้เป็นทางไปที่บ่อวินครับ ทางเลี้ยวซ้ายเข้าไปบ่อวิน ใต้สะพานร่มรื่นอย่างดีครับ ฝั่งโน้นไปลงโป๊ะ ผมสงสัยแค่ว่าทำไมต้องเรียกดูใบขับขี่ขับรถมาดีๆทั้งที่ผม ไม่ได้มีอุบัติเหตุ เนี่ย มีเจ้าหน้าที่เดินไปนู่นแล้วหนึ่งนายฮะ มีเจ้าหน้าที่กำลังเดินไปนู่นนะหนึ่งนาย ผมไม่รู้ว่าเดินไปทำอะไรฮะ แล้วก็มีน่าจะเป็นผกรคนหนึ่งที่ นั่งอยู่ตรงเนี้ย แต่ไม่รู้ว่ามีเหตุอะไรนะ สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับชม มีเจ้าหน้าที่กำลังเดินไป ท้ายรถนะไม่รู้จะเดินไปทำอะไรครับ เนี่ย ผมเห็นดาวอยู่3ดาวน่าจะเป็นร้อยเอกแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นหัวหน้าผู้ปฏิบัติงานคือร้อย เอกกิติศักดิ์ ชาวปรีชากุลหรือไม่ เพราะ ผมเห็นแต่ยศแต่ไม่เห็นชื่อ ผมไม่แน่ใจว่าตำรวจท่านหนึ่งเดินไปทำไมที่รถ ของผมหรือไม่ เนี่ย อันนี้นั่งทำไมกันเนี่ย ถามประชาชนแล้วประชาชนไม่ตอบไม่เป็นไรฮะตัวนี้ป้ายสีขาวฮะเป็น68อยู่ฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่ ให้ดูห่างๆบรรยากาศ ภาพรวม เนี่ย เห็นไหมรถเริ่มติดอีกแล้ว เดินไปยันท้ายรถนุ่น นะ ไม่รู้ว่าเดินไปทำอะไร เดี๋ยวผมไปดูก่อน ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่เดินไปทำอะไร นะ ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่คนนี้เดินไปทำอะไรผมคิดว่าเดินไปถ่ายรูป เดินไปถ่ายรูปนะ ผมคิดว่าเดินไปถ่ายรูปนะ เพราะว่าถ้าไม่เดินไปถ่ายรูปท่านไม่เดินไปแน่ แต่ผมไม่ได้อนุญาตให้ท่านเดินไปถ่ายรูป แต่ท่านก็เดินไปถ่ายรูป ถูกไหม ท่านเดินไปถ่ายรูปนะเจ้าหน้าที่คนนี้ไม่มีชื่อนะผมทำเรื่องร้องเรียนแน่ ทั้งชุดเนี่ยฮะ มีหนึ่งนายสองนายสองนายนะไม่เกี่ยว เนี่ยรถติด อีกแล้ว มีรถคันนี้ จอดอยู่แต่คนขับอยู่นี่ ถามแล้วคนขับไม่บอกไม่พูด ก็ปล่อยครับ ก็ผมไม่ได้ไปยุ่ง กับ ชีวิตเขานะครับ แค่นำเสนอเพื่อประโยชน์สาธารณะ เนี่ย ดูการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ เนี่ย มีอยู่แค่นี้ครับ เจ้าหน้าที่แล้วก็ตั้งกลวยอยู่แบบนี้แค่นี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ เนี่ย ดู เดี๋ยวผมไปถามก่อนว่าไปถ่ายรูปผมเพื่ออะไร ไปถ่ายรูปรถเพื่ออะไรเดี๋ยวผมไปถามก่อน เนี่ย ผมไม่ได้ขัดขวางเจ้าหน้าที่นะ แต่ผมจะสอบถาม น้องเอาโทรศัพท์ไปถ่ายรูปรถพี่ทำไม เอาโทรศัพท์ไปถ่ายรูปรถพี่ทำไม
อะไรครับ
ฮะ ว่านั่นน่ะเอาโทรศัพท์ให้ตำรวจนายนั้นไปถ่ายรูปรถเพื่อ
คุณไปเข้าข้างทางก่อนเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาทำงานนะ
อ้าวถามก็ถามมาที่ครับแต่ถ้าผมถาม ท่านอ่ะถามว่า
เดี๋ยวคุณไปคุยกับหัวหน้าด่านนะ
เนี่ย เจ้าหน้าที่คนนี้นะ ได้ให้โทรศัพท์อีกคนหนึ่งไปถ่ายรูปรถผม ผมไม่อนุญาตนะเดี๋ยวผมทำเรื่องร้องเรียน ผมไม่รู้ ว่าชื่ออะไรนะมีแต่ ยศนายจ่าครับ วันนี้ผมจะข้ามถนนก็ข้ามไม่ได้ฮะรถมันเยอะ เนี่ย เกิดจากการรถติดแล้วมาเรียกดูใบขับขี่ดูใบอนุญาต ผมแปลกใจว่าผมขับรถมาดีๆไม่แจ้งเหตุ เพราะอะไรที่ว่าจะดูขอดูใบอนุญาต เนี่ย เห็นไหม ประชาชนขับรถมาดีๆมาโบกรถ แล้วก็ ขอดูใบอนุญาต คุณมีอำนาจจริงแต่คุณต้องมีเหตุก่อน1 2 3 4 5 6 7 8ที่อยู่จุดนี้นะครับ5 นายครับ แล้วก็นั่งอยู่นี่1 นายครับ แล้วก็อยู่นี่2 นายครับ อยู่ตรงเนี้ย2 นาย2 นายฝั่งนี้เขาอยู่ ก็คือทางเลี้ยวไปโน่นครับทางเลี้ยวไปบ่อวินนะ อยู่ตรงเนี้ย5 นาย ก็มีอย่างที่เห็นครับ กรวยตั้งขวางถนนอยู่อย่างนี้ อยู่แบบนี้ เนี่ยประชาชนขับรถมาดีๆก็ ให้ประชาชนเป่า แล้วรถติดยาวเลยผมคิดว่ารถติดอะไร ไหนได้ติดด่าน แล้วรถคันนี้โดน ไม่รู้โดนอะไรฮะน่าจะโดนเรียกเป่าหรือยังไงผมไม่แน่ใจเพราะว่านั่งอยู่ตรงนี้นานแล้ว นั่งอยู่จุดนี้นานแล้ว เนี่ย วันนี้ ผมมีงานเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินทางต่อนะครับ เมื่อกี้เจ้าหน้าที่ นายจ่า เอาให้เจ้าหน้าที่คนหนึ่ง เอารถ มาถ่ายรูปรถผม ขับรถมาดีๆมาเรียก จอด มาเรียกตรวจใบขับขี่ รถเป็นรถบริษัท เรียกดูใบขับขี่บอกให้แจ้งเหตุก็ไม่แจ้ง แจ้งเหตุมาผมจะให้ดู ผมโมโหตรงนี้ว่าทำไมต้อง มีอุบัติเหตุผมจะไม่ว่าเลย ขอดูใบขับขี่ พอดีผมเดินออกมาจาก นี่แล้วผมจะเดินทางไปลงของต่อ